สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครู Dokeuang Labkern อีกแล้วนะคะ ถ้าพบครูเอื้องเราก็จะมาเจอกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆนะคะจะไปเรียนเรื่องคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะครูเอื้องมีเพลงนะคะคำคล้องจองให้เด็กฟังนะคะ ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
เพลงคำคล้องจอง คำที่มีสระเดียวกันสะกดเหมือนกันคำนั้นคล้องจอง อ่านเขียนบทร้อยกลอง อ่านเขียนบทร้อยกรองมีคำคล้องจองนั้นเป็นสำคัญ เช่นวันจันทร์นั้นฉันฝันคางคกตกไปในบ่อ คุณพ่อก่อไฟในเตา คุณพ่อก่อไฟในเตาจำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจองจำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจอง คำที่มีสระเดียวกันสะกดเหมือนกันคำนั้นคล้องจอง อ่านเขียนบทร้อยกรอง อ่านเขียนบทร้อยกรองมีคำคล้องจองนั้นเป็นสำคัญ เช่นวันจันทร์นั้นฉันฝันคางคกตกไปในบ่อ คุณพ่อก่อไฟในเตา คุณพ่อก่อไฟในเตาจำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจองจำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจอง
เมื่อฟังเพลงจบแล้วนะคะ เด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่งนักเรียนสามารถบอกความหมายของคำคล้องจองได้ ข้อสองนักเรียนสามารถอ่านและสังเกตคำคล้องจองสี่พยางค์ได้ค่ะ เรามาทบทวนเรื่องคำคล้องจองกันค่ะ คำคล้องจองหมายถึงคำที่ใช้สระเสียงเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน แต่มีพยัญชนะต้นและเสียงวรรณยุกต์แตกต่างกันได้ค่ะ ก่อนที่เด็กๆนะคะจะไปเรียนเรื่องคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ ให้เด็กไปชมคลิปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองก่อนเลยนะคะ ไปรับชมกันได้แล้วค่ะนักเรียน
กา มา นา เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าสามคำนี้มีอะไรที่เหมือนกัน ใช่แล้วค่ะ มีรูปสระอาเหมือนกัน แล้วเวลาเราออกเสียง กา มา นา ก็มีเสียงสระอาเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไป หาย หมาย ย้าย สามคำนี้มีอะไรที่เหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะ เราสะกด หอ อายอ หาย หอ มอ อายอ หมาย ยอ อา ยอ ยาย ไม่โทย้าย สามคำนี้เราจะเห็นได้ว่ามีเสียงสระอาเหมือนกัน แล้วก็มีตัวสะกดคือยอยักษ์เหมือนกันเลย ซึ่งยอยักษ์ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยนั่นเองค่ะ ซึ่งชุดคำที่เด็กๆได้อ่านมานั้น จะเห็นได้ว่าแต่ละชุดมีเสียงสระเหมือนกัน และตัวสะกดในมาตราเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกัน และอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกัน เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าคำคล้องจอง หรือคำสัมผัสค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนคำคล้องจองกันนะคะ คำว่าสาว คล้องจองกับคำว่ายาว เพราะเวลาเราสะกด สออาวอสาว ยออาวอยาว จะเห็นได้ว่าทั้งสองคำนี้มีเสียงสระอาเหมือนกัน และมีตัวสะกดในมาตราเกิลเหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆจะเขียนคำคล้องจองที่ต่อจากคำนี้ก็สามารถเขียนได้ง่ายๆ โดยคุณครูจะให้เด็กๆเขียนสระอาวอแหวนไว้ก่อน เพราะว่ามันก็ต้องมีสระอาวอแหวนหรือมีเสียงสระอาแม่เกิลเหมือนกันอยู่แล้วถึงจะคล้องจองกันใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นเมื่อเด็กๆเขียนแล้วก็เติมพยัญชนะที่แตกต่างลงไป หรืออาจจะใส่วรรณยุกต์ลงไปด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นในที่นี้คุณครูเติมกอไก่ก็จะเป็นคำว่ากาว เติมขอไข่และใส่ไม้เอกก็จะเป็นคำว่าข่าว เวลาเราอ่าน สาว ยาว กาว ข่าว จะเห็นได้ว่าเราออกเสียงที่คล้องจองกันค่ะ ต่อไปคำว่าเนิน คล้องจองกับคำว่าเกิน เวลาเราสะกด นอเออนอเนิน กอเออนอเกิน จะเห็นได้ว่าสองคำนี้มีเสียงสระเออ และมีมาตราตัวสะกดแม่กลเหมือนกันเลย เวลาเด็กๆจะเขียนคำต่อไปก็แค่เปลี่ยนพยัญชนะต้นและเติมวรรณยุกต์ได้เลยค่ะ ขอให้มันเป็นคำที่มีความหมายนะคะ คำคล้องจองไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆยังมีอีกหลายลักษณะทั้งคำคล้องจองสองพยางค์และคำคล้องจองสามพยางค์ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าจะเขียนคำคล้องจองสองพยางค์ พยางค์ที่สองของคำในกลุ่มหน้าจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งของคำในกลุ่มหลัง เช่นคำว่าสามีกับผีเสื้อ สองคำนี้มีส่วนที่คล้องจองกันก็คือคำว่ามีกับคำว่าผี เห็นไหมคะว่ามีเป็นพยางค์ที่สองของคำในกลุ่มหน้า ส่วนผีเป็นพยางค์ที่หนึ่งของคำในกลุ่มหลังนะคะ จะเห็นได้ว่ามันคล้องจองกันในส่วนนี้ เวลาเราอ่านออกเสียงก็จะอ่านว่าสามีผีเสื้อ จะเห็นได้ว่าเราออกเสียงที่คล้องจองกันค่ะ พักผ่อนกับอ่อนโยน มีส่วนที่คล้องจองกันก็คือคำว่าผ่อนกับคำว่าอ่อนค่ะ แล้วถ้าเด็กๆจะเขียนคำต่อไปนะคะ พยางค์แรกของคำต่อไปก็ต้องคล้องจองกับคำว่าโยนค่ะ เทคนิคคือเราเขียนสระโอนอหนูไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราค่อยนำพยัญชนะต้นที่แตกต่างมาเติม เช่นคุณครูเติมดอเด็กก็จะเป็นคำว่าโดน แต่ว่าต้องให้มีสองพยางค์คุณครูก็จะเติมอีกหนึ่งพยางค์หลัง ให้มันเป็นคำที่มีความหมายขึ้นมา คุณครูก็จะเติมคำว่าใจลงไป เวลาเราอ่านก็จะอ่านได้ว่า พักผ่อนอ่อนโยน โดนใจ เห็นไหมคะว่าอ่านออกเสียงได้อย่างคล้องจองกันเลย ต่อไปเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ มุ่งมั่น ฝันดี สีขาว กาวใส ใจร้าย คำเหล่านี้ส่วนใดคล้องจองหรือสัมผัสกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คำว่ามั่น คล้องจองกับคำว่าฝัน คำว่าดี คล้องจองกับคำว่าสี คำว่าขาว คล้องจองกับคำว่ากาว คำว่าใส คล้องจองกับคำว่าใจ จะเห็นได้ว่ามันมีส่วนที่คล้องจองกัน และสัมผัสกันไปแบบนี้นะคะ เลี้ยงดู ปูเสื่อ เมื่อวาน งานบ้าน อ่านเขียน เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่ามีส่วนใดที่คล้องจองกันบ้าง ถูกต้องค่ะ คำว่าดู คล้องจองกับคำว่าปู คำว่าเสื่อ คล้องจองกับคำว่าเมื่อ คำว่าวาน คล้องจองกับคำว่างาน คำว่าบ้าน คล้องจองกับคำว่าอ่าน เห็นไหมคะว่าคำว่าวานกับคำว่างานก็มีสระอานอหนูเหมือนกัน คำว่าเสื่อกับคำว่าเมื่อก็มีสระเอือเหมือนกัน คำว่าดูกับคำว่าปูก็มีสระอูเหมือนกันนั่นเอง สุดท้ายเรามารู้จักกับคำคล้องจองสามพยางค์กันบ้าง คำคล้องจองสามพยางค์ พยางค์ที่สามของกลุ่มหน้าจะคล้องจองกับพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลัง เช่น ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา จะเห็นได้ว่าเรียนในพยางค์ที่สามของคำแรก จะคล้องจองกับเพียรที่เป็นพยางค์แรกของคำที่สองค่ะ เด็กๆลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ขิงก็รา ข่าก็แรง มีส่วนใดที่คล้องจองกันคะ ถูกต้องค่ะคำว่ารากับคำว่าขาเห็นไหมคะมันมีส่วนที่คล้องจองกันและสัมผัสกันแล้วเวลาเราออกเสียงก็ออกเสียงที่คล้องจองกันไปนะคะต่อไปตัดไม่ตายขายไม่ขาด ส่วนที่คล้องจองกันก็คือคำว่าขายกับคำว่าตายนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้เพื่อความเข้าใจเด็กๆลองจับคู่กลุ่มคำในแถบสีเหลืองกับแถบสีชมพูที่อยู่บนหน้าจอนี้ให้คล้องจองกันนะคะคุณครูจะให้เวลา สิบห้า วินาทีค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆเรามาดูเฉลยกัน คำแรกนะคะสีสดใสจะเห็นได้ว่าพยางค์สุดท้ายมันเป็นสระไอใช่ไหมคะดังนั้นพยางค์แรกของคำต่อไปก็ต้องเป็นสระไอเช่นกันนั่นก็คือคำว่าใบไม้เขียวนั่นเองสีสดใสใบไม้เขียวเห็นไหมคะว่าคล้องจองกันต่อไปล้างจานคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะงานวัดเห็นไหมคะมีสระอาแม่กลเหมือนกันเลยล้างจานงานวัดนะคะคำว่าจานกับคำว่างาน ต่อไปทุกนาทีพยางค์สุดท้ายเป็นสระอีใช่ไหมคะดังนั้นพยางค์แรกของคำต่อไปก็ต้องมีสระอีเช่นกันก็คือมีคุณค่านั่นเองคำว่าทีกับมีคล้องจองกันสุดท้ายคำว่าตะปูก็คล้องจองกันกับคำว่าคู่หูนั่นเองเห็นไหมคะว่าเป็นสระอูเหมือนกันเอาละค่ะจบบทเรียนในวันนี้แล้วหากเด็กๆไม่เข้าใจสามารถทบทวนใหม่อีกรอบนะคะหรือสอบถามคุณครูได้หวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำใบงานในวันนี้ได้นะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปนะคะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะวันนี้นะคะครูเอื้องจะให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ คำคล้องจองสี่พยางค์คือกลุ่มคำที่มีสี่พยางค์คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองหรือพยางค์ที่สามหรือพยางค์ที่สี่ของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไปค่ะคำคล้องจองสี่พยางค์มีสี่ลักษณะดังนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนนะคะมาดูนะคะคำคล้องจองลักษณะที่หนึ่งนะคะก็คือคำคล้องจองสี่พยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังนะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าร้านขายหนังสือถือของมากมายนะคะสือนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะคล้องจองกับ ถือนะคะซึ่งเป็นพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังนะคะผ้านี้แสนสวยช่วยให้โดดเด่นนะคะสวยนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะซึ่งไปคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังคือคำว่าช่วยนะคะยายเล่านิทานสารสายสัมพันธ์ทานนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะซึ่งไปคล้องจองกับคำว่าสารนะคะในคำแรกของกลุ่มคำหลังค่ะนักเรียนมาดูคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะเด็กไทยวันนี้ต้องดีต้องเก่งรีบเร่งค้นคว้าสืบหาความรู้นะคะนี้นะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะคล้องจองกับดีนะคะที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะเก่งนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าเร่งนะคะที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะคว้านะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าหานะคะที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะการออกกำลังกายมากมายประโยชน์ไร้โทษเพิ่มสุขหมดทุกข์แข็งแรงนะคะกายนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับไม้ที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะโยดนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะที่ไปคล้องจองกับคำว่าโทษนะคะที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะสุขนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะซึ่งไปคล้องจองกับคำว่าทุกข์นะคะที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะเจ้าปลาตัวน้อยล่องลอยในน้ำแสนสำราญใจอยู่ในลำคลองนะคะน้อยนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองนะคะกับลอยซึ่งเป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะน้ำนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับสำนะคะที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะใจนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าในที่เป็นพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังค่ะนักเรียนนักเรียนนะคะมาดูลักษณะที่สามของคำคล้องจองสี่พยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังค่ะเช่นนั่งมองท้องฟ้าแสงจันทราส่องสีเหลืองทองนวลพาให้ชวนฝันนะคะฟ้านะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะมีเสียงคล้องจองกับทราซึ่งเป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังค่ะส่องนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าทองนะคะที่เป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังนะคะ นวลเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าชวนที่เป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังค่ะยุคสินค้าแพงกินข้าวแกงอิ่มซื้อของริมทางค้าขายกลางเมืองนะคะ แพงนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าแกงนะคะซึ่งเป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลัง อิ่มนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองนะคะกับคำว่า ริมนะคะที่เป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังค่ะ ทางนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่ากลางนะคะที่เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหลังค่ะ นักเรียนนะคะมาดูลักษณะที่สี่นะคะของคำคล้องจองสี่พยางค์ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกมีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สี่ของกลุ่มคำหลังค่ะมาดูตัวอย่างกันค่ะ หมอเพลงลำแคน แห่งเมืองขอนแก่น อีสานดินแดนมีค่านับแสน นะคะเด็กๆมาดูพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะคือคำว่าแคนนะคะไปคล้องจองกับพยางค์ที่สี่นะคะของกลุ่มคำหลังคือคำว่าแก่นนะคะ แก่นนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าแดนนะคะที่เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหลังค่ะแดนนะคะเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าแสนนะคะที่เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหลังค่ะชีวิตย่ำแย่จงอย่าท้อแท้ตั้งใจแน่วแน่รีบเร่งคิดแก้นะคะเด็กๆมาดูคำว่าแย่นะคะที่เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าแท้นะคะที่เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหลังนะคะแท้เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าแน่ที่เป็นคำสุดท้ายของกลุ่มคำหลังค่ะแน่เป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกนะคะไปคล้องจองกับคำว่าแก้นะคะที่เป็นพยางค์สุดท้ายของ กลุ่มคำหลังค่ะ นักเรียนนะคะเรามาสรุปคำคล้องจองสี่พยางค์กันค่ะคำคล้องจองสี่พยางค์คือกลุ่มคำที่มีสี่พยางค์คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองหรือพยางค์ที่สามหรือพยางค์ที่สี่ของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไปค่ะนักเรียน การบ้านของเราวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา หน้า สี่สิบเก้า ข้อสามใหญ่ หน้า ห้าสิบ นะคะ หน้า ห้าสิบเอ็ด ข้อสี่ใหญ่ค่ะ หน้า สี่สิบเก้า นะคะ นำคำที่กำหนดให้มาเขียนเรียงลำดับให้คล้องจองกันนะคะ เขายกตัวอย่างมาให้ก็คือไปเที่ยวเหลียวมอง หน้ามองร้องเพลง เรามาเรียงลำดับนะคะ สมใจโปรยมาลมโชยหน้าชม เรียงลำดับได้ว่า ลมโชยโปรยมาหน้าชมสมใจ ลมโชยโปรยมาหน้าชมสมใจ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบ ค่ะ เรียงลำดับคำคล้องจองนะคะ เขาให้คำว่าเพลินใจ เงาะป่า หัวเราะ พาเดิน เรียงลำดับคำคล้องจองได้ว่าหัวเราะเงาะป่าพาเดินเพลินใจนะคะ อีกรอบนะคะ หัวเราะเงาะป่าพาเดินเพลินใจ ข้อต่อไปทำป้ายจดจำเลื่อนรถตักเตือน เรามาเรียงลำดับได้ว่า ตักเตือนเลื่อนรถจดจำทำป้ายนะคะ ตักเตือนเลื่อนรถจดจำทำป้าย ข้อต่อไปเพื่อนของฉันเป็นคนดีหมั่นฝึกตนนะคะ เรียงลำดับได้ว่า เพื่อนของฉันหมั่นฝึกตนเป็นคนดีนะคะ อีกครั้งนะคะ เพื่อนของฉันหมั่นฝึกตนเป็นคนดี ทุกวันคืนกราบพ่อแม่ดูแลฉันนะคะ เรียงลำดับได้ว่ากราบพ่อแม่ดูแลฉันทุกวันคืน นะคะ อีกรอบนะคะ กราบพ่อแม่ดูแลฉันทุกวันคืน ข้อสี่ใหญ่นะคะ อ่านคำและนำคำคล้องจองที่เป็นสำนวนไทยเติมในช่องว่าง มีคำให้ก็คือใบหญ้า ขาดมิตร ล่อปลา ผีคุ้ม บาดตาย หูน้ำ เผื่อแผ่ พองขน ฝ่าดง พายเรือ ขมเป็นยา เป็นสุขนะคะ นำคำคล้องจองเหล่านี้มาใส่นะคะ ให้คล้องจองกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ขุดบ่อ คล้องจองกับล่อปลา คอขาด คล้องจองกับบาตาย คนดี คล้องจองกับผีคุ้ม จองหอง คล้องจองกับพองขนค่ะ หน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ ตัดญาติคล้องจองกับขาดมิตร ผู้ชายคล้องจองกับพายเรือ บุกป่าคล้องจองกับฝ่าดง เอื้อเฟื้อ คล้องจองกับเผื่อแผ่ อู่ข้าวคล้องจองกับอู่น้ำ อยู่เย็นคล้องจองกับเป็นสุข ต้นไม้คล้องจองกับใบหญ้า หวานเป็นลม คล้องจองกับขมเป็นยา จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีปลอดภัยแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ จนกว่าเราจะพบกันในห้องเรียน บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันค่ะนักเรียน บ๊ายบาย